ครับสวัสดีครับ พบกับผมและทีมงานขายที่ดินโดยภาคิน รัตนะนะครับ คลิปนี้นะครับจะพามาชมที่ดินแปลงใหญ่อยู่ในหมู่บ้านนะครับ เนื้อที่ 30 ไร่นะครับเอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดครุฑแดงนะครับมีโฉนดทั้งหมด2ใบ ที่ดินต่อเป็นผืนเดียวกันนะครับแปลงที่จะพามาชมในวันนี้นะครับเป็นที่ดินแปลงนี้เลยนะครับ มีเสาไฟฟ้ามีประปามีเพื่อนบ้านนะครับพร้อมเลยนะครับแปลงนี้ อยู่ติดถนนสาธารณะหน้ากว้างนะครับยาวตรงไปเนี่ย160 เมตร ที่ดินของเราจะเป็นที่ไร่นะครับ เนื้อที่ 30 ไร่เลยนะครับหน้ากว้างทางด้านทิศใต้อยู่ที่ 160 เมตรนะครับฝั่งตรงกันข้ามจะเป็นบ้านเรือนของ ชาวบ้านทั้งหมดเลยนะครับ แปลงนี้จะอยู่ในเขตพื้นที่บ้านตลุกผักไลนะครับหมู่ที่ 11 ตำบลพังเทียมอำเภอพระทองคำจังหวัดนครราชสีมานะครับแนวเขตของเราจะเริ่มจากแนว ต้นไม้นะครับยาวตรงไปเนี่ยประมาณ 125 เมตรนะครับ นี่นะจะเป็นที่ไร่ทั้งหมดเลยนะครับ ดินร่วนสีแดงๆนะครับ ตรงกลางนะครับตรงกลางก็จะเริ่ม slope ต่ำลงไปนะครับจะเป็นที่นา แล้วก็ด้านท้ายก็จะเป็นที่ไร่นะครับเป็นไร่มัน ราคาที่ทางเจ้าของตั้งไว้นะครับไร่ละ 150,000 บาทนะครับ ใครที่กำลังมองหาที่ดินแปลงใหญ่สวยๆ อยู่ในหมู่บ้านนะครับมาดูแปลงนี้ได้นะครับ นี่นะฮะจะให้ชมนะครับ เป็นที่ไร่มันนะครับอยู่ด้านหน้าเนี่ยประมาณสัก 7-8 ไร่นะครับแล้วก็จะมี ที่นานะครับที่นาแล้วก็ไร่มันอยู่ด้านหลังนะครับแล้วก็ถัดไปก็จะเป็นไร่มันเช่นเดียวกัน รวมๆแล้วก็ประมาณ 30 ไร่นะครับโฉนดครุฑแดง2ใบนะครับที่ดินต่อเป็นพื้นเดียวกัน เนื้อที่รวม30ไร่นะครับ นี่นะฮะ มีไฟฟ้านะครับมีเสาไฟฟ้ามีประปามีเพื่อนบ้านพร้อมเลยนะครับ หน้ากว้างถึง160 เมตรนะครับถนนหน้าแปลงที่ดินนะครับเป็นถนนหินคลุกนะครับอยู่ระหว่างการ พัฒนาเป็นถนนคอนกรีตนะครับ ถนนกว้างอยู่ประมาณ 5-6 เมตรได้เลยนะฮะ อยู่ห่างจากถนนลาดยางเส้นหลักนะครับ 2369 เส้นเชื่อมระหว่างตำบลทับรั้งไปยังอำเภอคงนะครับ มาประมาณ3 กิโลเมตรห่างจาก อบต.ทับรั้งของอำเภอพระทองคำ ประมาณ4 กิโลเมตรนะครับแล้วก็ตลาดนะครับตลาดที่ใกล้ที่สุดจะเป็นตลาดทับรั้งนะครับ อยู่ห่างจากนี้ไปประมาณ4 กิโลเมตรนะครับ นี่นะฮะเป็นที่ไร่นะครับสวยๆนะครับ หน้ากว้าง160 เมตรยาวลึกลงมาจนถึงท้ายแปลงอยู่ที่ประมาณ125 เมตรนะครับ ท้ายแปลงนะครับก็จะมีความกว้างนะครับด้านนู้นนะครับ กว้างอยู่ประมาณ100 เมตรนะครับ อยู่ห่างจากตัวอำเภอ พระทองคำนะครับประมาณ16 กิโลเมตรนะครับตลาดของ อำเภอพระทองคำนะครับจะเรียกว่าตลาดประคำนะครับอยู่ห่างจากนี้ไป14 กิโลเมตร ห่างจากตัวอำเภอโนนไทยนะครับ31 กิโลเมตรนะครับ ตัวเมืองโคราชก็จะอยู่ห่างจากนี้ไปประมาณ60 กิโลเมตรนะครับ สามารถดูพิกัดใต้คลิปของเราได้นะครับ ขอดูเอกสารสิทธิ์ของที่ดินแปลงนี้ได้นะครับเนื้อที่30ไร่นะครับเป็นโฉนด2ใบนะครับเนื้อที่รวม30ไร่ขายในราคาไร่ละ 150,000 บาทสามารถต่อรองราคาได้นะครับแปลงนี้ เจ้าของนะครับมีความจำเป็นต้องใช้เงินนะครับปัจจุบันที่ดินแปลงนี้นะครับให้ ญาติๆนะครับเป็นคน ทำประโยชน์นะครับปลูกมันสำปะหลังนะครับแล้วก็นาข้าวนะครับด้านหลังก็จะเป็นมันสำปะหลังเช่นเดียวกัน ดูภาพถ่ายมุมสูงของเรานะครับจะชัดเจนยิ่งขึ้นนะครับเป็นหมู่บ้านเล็กๆนะครับ บ้านตลุกผักไลหมู่ที่11นะครับตำบลพังเทียมอำเภอพระทองคำจังหวัดนครราชสีมา เป็นเขตติดต่อกับตำบลทับรั้งนะครับของอำเภอพระทองคำนะครับ ห่างจากตลาดสดประคำ14 กิโลเมตร ที่ว่าการอำเภอนะครับ16 กิโลเมตรนะครับ ท่านใดที่เดินทางมานะครับมาดูที่ดินนะครับก็สามารถที่จะกดดูพิกัดใต้คลิปของเราได้นะครับผมจะมีพิกัดทิ้งไว้ใต้คลิปนะครับสามารถกดเข้าดูได้เลย ราคาไม่แพงนะครับ มาจัดล็อกแบ่งขายนะครับมาทำการเกษตรมาสร้างบ้านสวนทำสวนป่าใหญ่ๆสวยๆได้เลยนะครับราคาไม่แพงราคาสามารถต่อรองได้นะครับพื้นที่บริเวณนี้ สามารถที่จะเจาะน้ำบาดาลขึ้นมาใช้ได้นะครับน้ำก็จะเป็นน้ำจืดนะครับ มีการเจาะน้ำของชาวบ้านนะครับอยู่ เยอะแยะนะครับที่ดินของชาวบ้านหลายๆแปลงก็จะมีการ เจาะบ่อบาดาลนะครับใช้พลังงานไฟฟ้าจากโซลาร์เซลล์ ของเราก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันนะครับ นี่นะฮะจะเป็น ถนน หน้าแปลงที่ดินนะครับยาวไปจนถึงทางโค้งเนี่ยอยู่ที่160 เมตรนะครับไฟฟ้าประปาเพื่อนบ้านพร้อมเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะพาเดินไปชมนะครับแนวเขตด้านท้ายนะครับว่าอยู่จุดไหนบริเวณไหน ไปชมกันเลยครับ ตอนนี้ผมมายืนอยู่บริเวณแนวเขตด้านท้ายของแปลงที่ดินนะครับ ด้านท้ายของแปลงที่ดินนะครับ จะเป็น แนวคันนาบริเวณนี้นะครับของเราจะเป็นแปลงที่อยู่ด้านหลังนะครับจะเป็นไร่มัน อยู่ติดกับแปลงที่มีการไถใหม่ๆนะครับด้านหน้าจะเป็นที่นานะครับ บริเวณนี้นะครับจะชี้ให้เห็นว่าแนวเขตของเรานะฮะ อยู่ถัดจากแปลงนาบริเวณนี้ไปนะครับ เริ่มจากไร่มันนะครับ ยาวประมาณ100 เมตรนะครับ ที่ดินของเราจะหันหน้ามาทาง ทิศใต้นะครับ เป็นไร่มันทั้งหมดเลยนะครับของเราจะเป็นที่สูงอยู่บนเนิน อยู่สูงกว่าระดับน้ำทะเล 230 เมตรนะครับด้านนี้นะครับจะเข้าไปยังตัวหมู่บ้านนะครับ บ้านตลุกผักไลหมู่ที่ 11 นะครับในเขตพื้นที่ตำบลพังเทียม อำเภอพระทองคำจังหวัดนครราชสีมา ด้านนี้ก็สามารถวิ่งไปยังถนนใหญ่นะครับ2369 ไปยังตัว ตำบลนะครับตำบลทับรั้งนะครับอบต.ทับรั้งก็จะอยู่ห่างจากนี้ไป ประมาณ4 กิโลเมตรนะครับ ด้านท้ายนะครับจะสังเกตได้ว่าบริเวณนี้นะครับจะมีชาวบ้านมาเจาะบ่อบาดาลนะครับเจาะน้ำบาดาล ใช้พลังงานไฟฟ้าจากโซลาร์เซลล์นะครับในการสูบน้ำบาดาลขึ้นมาใช้นะครับ นี่นะฮะจะเป็น ถนนนะครับบริเวณด้านข้างแปลงที่ดินของเรานะครับของเรา ด้านหลังเนี่ยจะไม่อยู่ติดถนนสาธารณะนะครับจะมีแปลงนานะครับคั่นอยู่นะครับ ด้านหน้าก็จะเป็นถนนสาธารณะนะครับอยู่ ในหมู่บ้านเลยนะครับยาวติดถนนสาธารณะในหมู่บ้านเนี่ย160 เมตรเลยนะครับ ทำไร่ทำนาทำสวนได้ทั้งหมดเลยนะครับน้ำไฟพร้อมนะครับเป็นที่ดินในหมู่บ้าน ราคาเจ้าของที่ดินตั้งไว้นะครับ30 ไร่นะครับขายในราคาไร่ละ 150,000 บาท ขายยกแปลงนะครับแปลงนี้นะครับ เจ้าของที่ดินนะครับ รับ มรดกนะครับมาจากแม่นะครับแม่ยกให้นะครับ โฉนด2ใบที่ดินต่อเป็นผืนเดียวกัน เนื้อที่รวม 30 ไร่นะครับสวยๆเลยนะครับ ใครที่กำลังมองหาที่ดินแปลงใหญ่ๆนะครับอยู่ในหมู่บ้านนะครับติดถนนสาธารณะหน้ากว้างถึง 160 เมตรนะครับน้ำไฟพร้อมนะครับมาดูแปลงนี้ได้นะครับทำไร่ทำนา ทำสวนนะครับ สร้างบ้านสวนได้นะครับ มีไฟฟ้าประปาพร้อมมีเพื่อนบ้านพร้อมนะครับอยู่ห่างจากตลาดประมาณ4 กิโลเมตรนะครับ ตลาดทับรั้งนะครับมี CJ Supermarket นะครับมีอบต.ทับรั้ง อยู่ห่างจากนี้ไปประมาณ4 กิโลเมตรแค่นั้นเอง ดูจากภาพถ่ายมุมสูงของเราประกอบได้นะครับใครสนใจสามารถปักหมุดนะครับ ปักหมุดเดินทางตาม GPS นะครับตามพิกัดที่ให้ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับ บ้านตลุกผักไลหมู่ที่ 11 ตำบล พังเทียมนะครับอำเภอ พระทองคำนะครับจังหวัดนครราชสีมาของเราจะอยู่ในเขตพื้นที่ของ ตำบลพังเทียมนะครับเป็นเขตติดต่อกับตำบลทับรั้งของอำเภอพระทองคำเช่นเดียวกันนะครับตลาดที่ใกล้ที่สุดจะเป็น ตลาด ทับรั้งนะครับมีอบต.ทับรั้งนะครับอยู่ห่างจากนี้ไป4 กิโลเมตร คลิปนี้ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตามช่อง YouTube ของเราขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุข สวัสดีครับ